สวัสดีครับ nadech เองนะครับ วันนี้อยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับ ผมให้ช่วยกันอยู่บ้านให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ผมเข้าใจนะครับว่าหลายคนก็คงมีภารกิจที่ต้องเดินทางออกไปข้างนอกนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อยากให้ทุกคนใส่หน้ากากนะครับ ใส่ถุงมือพกแอลกอฮอล์เจลหรือว่าหลีกเลี่ยงในการที่ต้องเดินทางออกไปในพื้นที่เสี่ยง หรือว่าในพื้นที่ที่มีผู้คนมากมายนะครับ ที่สำคัญครับกลับบ้านมาล้างมือนะครับ อย่างน้อย ยี่สิบ วิ หรือว่าอาบน้ำสระผมได้ก็ดีนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านทางคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมแพทย์นะครับ บุคลากรพยาบาล รวมถึงประชากรทุกๆคน ประชาชนทุกๆคนนะครับ ผมที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิดในครั้งนี้นะครับ และผมเชื่อว่าเราจะต้องผ่านมันไปนะครับ ด้วยความปลอดภัยแล้วก็ผ่านมันไปด้วยความรวดเร็วในวันนี้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ๆครับ